ฉะนั้นเวลาเราเจ็บเนี่ย เราเจ็บเนี่ย ร่างกายมันเจ็บหรือความเจ็บมาเกิดกับร่างกาย เออดูดีๆนะเจ็บเข่าเนี่ย กับร่างกายเนี่ยร่างกายมันเจ็บหรือความเจ็บมาเกิดกับร่างกาย ความเจ็บมาเกิดกับร่างกายใช่ไหม แล้วเวลาความเจ็บมันหายไปเนี่ย ร่างกายเราหายไปด้วยไหม นึกว่ามันเจ็บเข่าแล้วพอหายเจ็บเข่าเข่าหายด้วย เนี่ยเรียกว่าตัวชี้วัดหมายความว่า ถ้ามันเป็นอันเดียวกัน ภาวะใดก็ตามถ้าเป็นอันเดียวกันมันจะหายไปด้วยกัน แต่ถ้าสิ่งหนึ่งมันหายไป อีกสิ่งหนึ่งเหลืออยู่แสดงว่าไม่ใช่อันเดียวกันแล้ว เนี่ยตัวชี้วัดว่า อ๋อมันไม่ใช่อันเดียวกันนะ อย่างเสียงกับหูเนี่ยเวลาเสียงหายไปลองคำดูที่ใบหูหายป่ะ ไม่หายใช่ไหมเวลากลิ่นกับจมูกเหมือนกันเวลากลิ่นหายไปจมูกหายไหม ไม่หายใช่ไหมแล้วรสกับลิ้นเหมือนกันเวลารสหายไปลิ้นหายไหม ไม่หายใช่ไหมอ่าเนี่ยเนี่ยคือตัวชี้วัดจำไว้ดีร่างกายไม่เคยเจ็บเคยปวดนะร่างกายเนี่ยไม่ใช่เจ็บปวดแต่สิ่งเจ็บปวดอ่ะมาอาศัยร่างกายเกิด แล้วเดี๋ยวก็หายไป พอมีเหตุมีปัจจัยใหม่เขาก็เกิดอีก พอหมดเหตุผลปัจจัยเขาก็หายฉะนั้นร่างกายเป็นเสมือนเวที เวที เหมือนเหมือนกับไอ้โต๊ะเนี่ย โต๊ะกับสิ่งของที่วางบนโต๊ะเนี่ยอันเดียวกันไหม เวลายกขึ้นไปปุ๊บสิ่งของมันหายไป แต่โต๊ะเหลืออยู่ป่ะ เนี่ยโต๊ะกับสิ่งของมันจริงไม่ใช่อันเดียวกัน แต่ตอนมันอยู่ด้วยกันมันเหมือนอันเดียวกันนะ เดี๋ยวเราสังเกตดูเวลาเราเจ็บไงแล้วเจ็บกับร่างกายเนี่ย ความเจ็บไม่ใช่ร่างกาย แต่ความเจ็บมาอาศัยร่างกายเกิด เมื่อมีเหตุมีปัจจัยเหมาะสมเข้ามามันก็เกิดเช่นคุณนั่งนานๆเข้าไม่เจ็บไม่มีทางอ่ะ เดินนานๆน่ะมันไม่เมื่อยไม่มีทางอ่ะ นอกจากคนไหนเคยเดินบ่อยๆแล้วมันเพิ่มปริมาณได้ไหมพอเราเดินมานานเข้านานเข้าไอ้ความเมื่อยมันจะหายไปถ้าเราทะลุมันบ่อยๆ